คุณขึ้นมาทำอะไรวันนี้ครับ
ครับผม พอดีกระแสน้ำแรงครับผมได้ลอยมาติดหน้าร้านคาเฟ่บ้านเฮียครับผมหาทางออกไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่รู้ผมเข้ามาได้ไงมันติดอยู่เนี่ยครับ นี่คาเฟ่เหรอเนี่ย ผมนึกว่า พูลวิลล่า
ด้านหน้าเราเป็นพูลวิลล่านะคะ
โอ้
ส่วนตรงทางขึ้นร้านเราเป็นนี่ค่ะสวนน้ำ
ผมนึกว่าคาเฟ่อเมซอนนะเนี่ย นี่ครับนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของ คน Koh Kret นะปัจจุบันนี้นะครับ ปีนี้น้ำเยอะเหลือเกินครับผม หวังว่า มันจะไม่มากไปกว่านี้นะครับ เพราะว่าพวกเรา เจ็บมาหลาย ซีซั่นแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นโควิด หรือว่าน้ำท่วมปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ครับสาหัสกว่าครับผม พวกเรา เดือดร้อนมากๆครับผม ธุรกิจก็แย่อยู่แล้วนะครับมาเจอภัยธรรมชาติแบบนี้อีกนะครับ เราไม่รอดแน่ครับผม แบงก์ก็โทรตามครับผม เรา จะต้อง มีค่าใช้จ่ายนั้นครับผม ขอให้หน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบนะครับมาดูแลพวกเราด้วยนะครับชาว Koh Kret นะครับลำบากจริงๆครับผม ครับผม ขอบคุณครับ แต่ถ้าขึ้นมากว่านี้ยางที่โป๊ะไอ้เสานั้นหลุด
ตกใจ อืม นี่นะคะ รายการทุกข์ร้อนชาวบ้านนะคะ มาสัมภาษณ์ คาเฟ่บ้านเฮียนะคะ
ครับผม ก็อย่างที่เห็นเลยครับผม สภาพนี่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ
มองไม่เห็น
ภาพจริงครับผมระดับน้ำจริงนะครับ แล้วก็เดือดร้อนจริงๆครับผม
ไม่ได้อะไม่ได้อะองศาไม่ได้
นี่ครับคือระดับน้ำณร้านคาเฟ่บ้านเฮียนะครับผม โอ้ เยอะจริงๆครับผม ระดับน้ำนะครับ ได้เข้าท่วมร้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศดูเหมือนจะชิลนะฮะ
ร้อนชาวบ้าน
แต่ทุกข์ร้อนนะครับผมวันนี้ มันไม่ชิลอย่างที่คิดครับผม เหมือนจะดูสนุกนะฮะ ถ้าเราไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะครับ ไม่ต้องผ่อน แบงค์ไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่คือลำบากมากครับ พวกเราก็ เดือดร้อนมาหลายปีแล้วครับ ยิ่งมาเจอปีนี้นะครับ ระดับน้ำแบบว่า
คุณถุงยังชีพด้วย
ตอนนี้นะฮะถุงยางชีพก็ถุงยางชีพอะฮะ คง <laughs> แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับผม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ขอบคุณถุงยังชีพ
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณถุงยางชีพพระราชทานด้วยนะครับ ที่มาช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาว Koh Kret นะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ จากอุทกภัยครั้งนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับผม